ไม่ใช่ไม่ใช่
เชิญดิเชิญเชิญ
กูเชิญไปแล้วนี่มาแล้ว เอาละ
เอาแล้วชิบหายแล้วกู
เจเอาเรื่องว่ะแล้วอ่ะ
เย็ดเคต้องลองแล้วว่ะ
ชิบหายแล้วกู
จังหวะนี้มันต้องจัดแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
กูปิดไมค์แล้วกูปิดไมค์แล้ว
ท่านผู้ชมครับถึงตาผมลงแข่งเลยเว้ย
ไม่ปิดไมค์
กู
นี่มันคือแข่งการแข่งนะครับเพื่อชิงตังค์นะครับ1
ด้วย
wallet นะฮะ
ถึงวอลเล็ตอะไอสัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์
ชนะรับไปเลยนะครับ1 wallet นะฮะ
กูให้มึงเลย1,000,000มึงฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว <laughs> ช่วงนี้เราจัดปืนเบาๆไปก่อนนะฮะ
ไมค์แล้ว
ปืนเบาๆนะครับช่วงนี้
อ้าวเชี่ย พายแล้วปืนมาผิด
จัดปืนเบาๆไปก่อนนะฮะกับช่วงนี้นะ
พายแล้ว
เบาหวิวเลยนะฮะ
Team match, let's go.
เออกูลืมบอกห้ามเก็บปืนตรงกลางนะ
ฮะอะไรนะ
ห้ามเก็บปืนตรงกลาง
ปอนกูปืนมาผิดว่ะทำไงดีวะ ว่าแล้ว
มันรู้สึกมันเปลี่ยนได้ตอนตายนะ
ที่วัดมันอยู่ไหนวะ เอ้ย แม่
The blue team has scored for the first time!
โอ้ยเหี้ย โอ้ที่วัดมันร้ายไอ้สัตว์วางเงียบๆเด็ก ที่วัดมันร้ายจริงๆ
เอ้าโอไม่เปลี่ยนปืนอ่ะ
แพ้เหลี่ยมมา
ไม่เปลี่ยนปืนอ่ะ
อ้าว ขอโทษกูลืม ช่างแม่งมา
คือไม่ได้เอามา ฟังเสียงฟังเสียง
เสียเหลี่ยมแพ้เหลี่ยม เยี่ยมหมาเงียบๆเลยกูจะแพ้ที่วัดก็ได้เหี้ย
เพื่อนอยู่นะฮะ
แพ้เหลี่ยมมันนะไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวกูไปแอบให้หมด8
จัดทัวร์นาเมนต์มาสิวะ
นาทีเดี๋ยวชนะ
เยี่ยมอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
โคตรเหี้ยเลย
แพ้เหลี่ยมมันอ่ะ เหี้ยเมื่อกี้มาเงียบๆเลย
กลายเป็นเกมไล่จับไปแล้ว กลายเป็นเกมไล่จับไปแล้ว
ที่การเกมที่อ้าวลั่นลั่น
เฮ้ยฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงลั่นลั่นลั่นฟังเสียงฟังเสียง
ฝั่งโน้นไอ้สัตว์ ที่วัดมันเหลี่ยมอย่างวะเยี่ยมาเงียบๆไปกูไม่ได้ตั้งตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะแต่
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้วระยะประชิดว่ะเฮ้ยระยะประชิดว่ะ
เฮ้ยส่งข้อความมาทำไม
เฮ้ยส่งความ
เว็บ
<laughs>
เฮ้ย
ปืนโอ้ยเก็บปืน
กูวางขั้นโอ๊ตกูวางเดิมพันโอ๊ต
ไม่ได้ไม่เอาปืนนี้ละ
หรือว่าไม่เก็บปืน
คุณแน่ใจแล้วหรือ
ได้อยู่ได้อยู่
วะ
เฮ้ยแต่ปืนโอ๊ตมันไม่ได้แต่งมาปืนธรรมดาเลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ยืนผีวันนี้อยู่
ยิงยิงยิง เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยปาระเบิดปาระเบิดอ๋อ
เฮ้ย
ป่าพ่อมึงเหรอป่าพ่อมึงเหรอจบไหมนะ ไอ้เหี้ย
Cover me!
เฮ้ยอ่ะ มันกูไม่ได้เหรอเฮ้ยอ่ะเก็บปืนดิ
วิ่งวิ่งวิ่งจะ มาไอ้สัตว์จะให้โลกรู้เลยเปิดกูสู้ได้
เฮ้ยแต่ปืนเนี่ยว่ามันแต่งเต็มก็สู้ได้นะเว้ยไม่รู้ปืนไหนมันแต่งเต็มวะคงไม่หรอกมั้งไฟไหนไม่ค่อยเล่นโหมดนี้กับเราเท่าไหร่
ได้
แต่งไม่เป็นด้วยมั้ง
อย่าไปเรียกกู เก่งขาดเลยอะไม่ไหวปืนอะ
มึงดันมาฉลาดตอนท้ายอะบอลที่เข้ามาใกล้ๆกูอะใกล้ๆอะกูไม่นั่นได้อยู่แล้วถ้าเกิดระยะไกลอะมึงปาดแน่
อืม
ปาระเบิดไอ้สัตว์
ใกล้ๆ ใกล้ๆมึงปาดสู้กูไม่ได้หรอกเว้ยบอล แต่ใกล้ๆอะใกล้ๆเออมึงบวกใกล้ๆกูอย่างเงี้ย
ต้องวัดแล้วไอ้สัตว์ใครนิ่งกว่ากัน
เอาแล้วเอาแล้ว2-2แล้วกันแล้วเว้ย
เอาแล้ววะเอาแล้ววะ
เฮ้ย เงียบไว้เงียบไว้
โดดนี่หายนะอุ้ยโดดไว้กับโดน
ปามิตะโคอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เที่ยวนะมืดนะวิ่งวิ่งสิวัดกูวิ่ง
ที่อะไรเอ่ย
วิ่งไหมล่ะ กูแพ้เหลี่ยมมันแรกเลยเนี่ย
นายปากคืนไหม นายปากคืน
กูอยากรู้ว่าสิวัตมันพากไงมันต้องไปดูย้อน stream เลย
กูไม่ได้พูด
แพ้เหลี่ยม
เอ้าโอ้โห
อ๋อไม่ได้พูดเลยเหรอดูอย่างเดียวเลยเหรอ
อ๋อตอนเล่นเหรอตอนเล่นอุภาค
เออตอนที่กูเล่นกัน
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
มุมเดิมเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพูดพร้อมกันด้วยสัตว์ เห็นนะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
ว่าปิดพัดลมเลย
Enemy down!
โอ้ย
Reloading!
ดูไปไหนเหี้ยตัวระยะใกล้อะ
หลอมหลอม
The match is over, and the blue team is in the lead.
เอา
โอ้ยเหี้ย
Expired! Cover me!
เนี่ยที่จะแพ้เหลี่ยมมาตรงเนี้ยสัตว์ ที่จะแพ้เหลี่ยมมัน
เออเอาดิเอาดิโปนโปอ่ะ
Killed!
ไอ้เหี้ยสู้ได้
วิ่งใส่ด้วยวิ่งใส่ด้วยเอาละ
คน อะไรโกงกว่าว่ะ
เอาวิ่งใส่ วิ่งใส่
ทำไมมีเบนกูเงียบอ่ะ
คมกว่าโอ้ไม่นะ
ทำไมเบนเงียบ
บีมไปแล้วไม่แน่เลย
อะไรอะไรกูยังอยู่ไอ้สัตว์
บีมอยู่ดีป่ะ
กูยังอยู่กูยังอยู่
Enemy down!
ทำไมกูเป็นที่อะไรคนเนี่ย
กูแค่เงียบได้ไงแบบว่าเออเป็นผู้ชมที่ดีไง
แพ้เหลี่ยม
แบบไม่แบบ
เล่นดีๆดิ
นะ
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเผื่อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เล่นดีๆฝ่าย
กูไม่เห็นนะแบบ
แรกๆก็เหมือนกูไอบีไหมอ่ะวันนี้โดนยับเลย ไอ้เหี้ย
มึงดันมาฉลาดตอนท้ายอ่ะแม่งหยิบมาบวกใกล้ๆใกล้ๆกูเลย
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้ขาวจั๊วตรงหน้าเลย
Killing spree for the
ไอ้ เหี้ย
เปิด แบงค์เปิดแบงค์
blue team!
เว้ย
Reloading!
เปิดแบงค์
มึงเล่นดีๆโอ๊คมึงเล่นดี
อุ้ยอุ้ยโอ๊ตกูใจเย็นๆเออโอ๊ตกูใช้ปืนถนัดแล้วก็มาดิครับ
อย่าไปรีบ เย็นๆไอ้เหี้ย
ไม่ถนัดเลยเหี้ยทักปืนนะ
ต้องเล่นมันไม่ได้เล่นโหมดนี้กันบ่อยไง สู้โอ๊ตกูวางเดิมพันเจ้าไว้ถ้าเชียร์เจ้าอยู่
ไม่เสียเดิมพันแน่นอน
ใครเป่า
โอ้
เฮ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับเป็นไงล่ะก็มาดิครับ
หัวใจเต้นตุบๆเลยสัส หัวใจเกมนะหัวใจเกม
อ๋อใจเกมโอเคโอเค
มันเกือบตายไงเนี่ย
ที่วัดปืนแต่งเต็มบอกว่าวะนะ
แต่งดีครับ
แต่งอ๋อ
ไม่เต็ม
แต่งดีครับ
แต่งแล้วว่ะคือว่าปืนแต่งแล้วว่ะโถ
ว้า
กูเลยกูสร้างนั้นให้ดีกว่าที่มันหยิบปืนที่เริ่มต้นอุ้ยโอ้โห
อืม
อุ้ยอุ้ยเก็บไป
นี่สัตว์
กูต้องเป็นผู้ชมที่ดีไว้ต้องเงียบ
ข่าวนะข่าวนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะไม่อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
อุ้ยอุ้ย
พี่แต่เมื่อกี้ แต่เป็นผู้ชมไม่เสียง
เหี้ยติดเลยวะ
Target down! Cover me!
ติดตรงนี้ไง เฮ้ยแต่เป็นผู้ชมเสียงมันชัดมากอะเสียงชัดมาก
ไม่มัน
เฮ้ยค่ายโทรศัพท์โอ๊ตดีอาจจะเล่นดีกว่านี้ก็ได้แล้วเว้ย ว่า
<laughs>
ถ้ามันใส่ของแต่งอะไรบ้างอะไอ้ไหนน่าจะใส่แต่งแม็กอย่างเดียวมั้งเห็นใช่ป่ะแต่งแม็กอย่างเดียว
ของกูมีแค่ตะโขบอย่างเดียวอะ
ตรงด้วยเนี่ย
ของกูมีตะโขบอย่างเดียวคิดเอาอะ
เฮ้ย scope มันมีอยู่แล้ว scope มันมีกับปืนอยู่แล้วเว้ยบอย เดี๋ยวไปดูให้
เหี้ย ทำไมนิ่งอย่างวะไหน
เฮ้ยถือว่าใส่ขาจับใส่ขาจับ
No mercy!
แล้วก็ใส่ปืนเก็บแสง
อีสัส
ใส่ปืนเก็บแสงแล้วก็ใส่ขาจับ
ไอ้เหี้ยมันแพ้เหลี่ยมมาตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมันมาเงียบๆไปสัส
ท้ายใส่เปล่าวะ ไม่ใส่ท้าย
ไอ้เหี้ย
ใส่
กูหามันนะไอ้สัตว์แต่มันแพ้เหลี่ยมตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
แม็ก ใส่แม็กเทพ ขาจับแล้วก็เก็บแสง
มันมาเงียบๆเนี่ยสัตว์
<laughs> ไอ้ต้องฟังเสียงดีๆเว้ย
ไม่แพ้เลยแพ้เหลี่ยมมันตรงเงียบๆอะไรเหี้ย
โอ้จบเลยสิวัดโอ้โห
ถ้าเห็นตัวไม่เท่าไหร่แล้วเหี้ย
ฟังเสียงฟังเสียงมันอยู่ฟังเสียง
เอาวะเอาวะไม่เป็นไรไม่ขาดมากไม่ขาดมาก1 ใน 3
แต่ที่อะไรมันเงียบๆอะเหี้ยมันรู้มันเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
โอ้ยสิวัด มองเธออยู่นะจ๊ะ ถูกฟังดีเอ้ย
สไลด์มาเลยสัตว์
Expired!
เหี้ย
นายวันนี้ว่า
เดียวไอ้เหี้ยนิดเดียว
มันแพ้เหลี่ยมตรงนี้ไอ้เหี้ยมาเงียบๆเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยหลัง
เออเอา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 
มาไม่เงียบไม่เท่าไหร่เลยเหี้ยมาเงียบๆไอ้สัตว์ แล้วเงียบให้กูได้ยินเลยนะ ได้ยินตรงสไลด์มาแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้วสิวัดกู
เนี่ยมันไม่อยู่เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันแอบทิปฝ่ายเลย
เอ้ย เอาแล้ววะเอาแล้ววะ
Clear!
เหี้ยเนี่ย
มึงไม่ต้องขึ้นตะโขบเลยเวลาอยู่ใกล้
ปะทะหน่อยดินะไอ้เหี้ย อย่า เล่นแอบดิ
The blue team leads with 30 seconds left.
คุย
บุกเลยสิวัดบุกเลยเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วมึง
ปะทะหน่อยดิไอ้เหี้ย
โอเคได้ได้
บุกเลยมึงบุกเลยมึงบุกเลย
ไอ้เวน ไม่ใช่เล่นแอบอย่างเงี้ยอะไรจะหามันเจอไอ้สัตว์
เออบุกเลยสิวัดเออบุกเลย
Killing spree for the
อุ้ย
ก็บอก
blue team!
ภาพ
ก็บอกเลย
โผล่แล้วน่ะ เลเจนดารี่ว่ะโอ้โห หลัง กูยิงไม่ไหวกูเจอโอ๊ตอ่ะเฮ้ยหัวแตก
นี่
Blue team
ฟังเสียง
ไม่ทันเลยสัตว์
victory!
ตัวสุดท้ายว่าดีเลย
เหี้ยแพ้เหลี่ยมมาตรงแอบนั่นแหละสัตว์มาเงียบๆไปเหี้ย
เฮ้ยกูไปฝั่งไหนเห็นไหม12โหกูชนะว่ะบอลกูชนะ
แกเหมือนเดินผ่านโอไปเอเวน
มีคนบอกจะอยากจะเล่นด้วยอ่ะ